ในวิดีโอนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของ สี่ สิ่งนะคะที่สามารถทำนายการหย่าร้างหรือว่าการเลิกลาของคู่รักได้นะคะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ ลองคิดตามแล้วก็วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะ ว่าเรามี หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ หรือว่าครบทั้ง สี่ ข้อเลยหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่มโนหรือว่าคิดขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่ามีงานวิจัยรองรับนะคะว่า สี่ สิ่งนี้สามารถที่จะทำนายการหย่าร้างการเลิกลาของคู่ชีวิตจริงๆนะคะ ซึ่งเป็นงานวิจัยที่ทำมายาวนานมากนะคะ แล้วก็มีการเก็บข้อมูลนะคะ จากดรจอห์นกอตแมนนะคะ ดรจอห์นกอตแมนเนี่ยมีการศึกษาคู่รักคู่แต่งงานเนี่ยมามากถึง สามพัน คู่นะคะ ไม่รู้ว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยเป็นตัวเลขเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าเขาศึกษาเป็นเวลายาวนานมากๆจริงๆนะคะ แล้วเขาค้นพบว่ามี สี่ สิ่งนี้นะคะ อันแรกเลยคือ criticism นะคะเขาพบว่าคู่ที่ในที่สุดแล้วเลิกลากันหย่าร้างกันเนี่ยนะคะ ไปกันไม่รอดเนี่ยนะคะ มีข้อแรกคือ criticism มีการวิพากษ์วิจารณ์คู่รักของตัวเองนะคะ เธอไม่ดีอย่างนั้น เธอทำอันนี้ไม่ดีแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นล่ะ เห็นไหมคะนะคะ เป็นลักษณะของการวิพากษ์วิจารณ์ อาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสิ่งที่เขากระทำนะคะ ก็คือ behavior พฤติกรรมของเขา หรือว่าอาจจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่เป็นส่วนหนึ่งของ character ของเขา คือสิ่งที่เขาเป็นบุคลิกภาพ รูปร่างหน้าตา นิสัย ความคิดอะไรต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่สองนะคะ ในคู่ชีวิตที่เลิกรากันนะ ก็คือ defensiveness นะคะ defensiveness คือการที่ คู่รักหรือว่าคนในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ เขาไม่สามารถรับการวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าการ feedback นะคะ หรือว่าการ ที่ต้องพบกับอะไรที่มันท้าทายความรู้สึกตัวเขาอะนะคะ เขาจะไม่โอเค แล้วมันก็จะแสดงออกโดยการพยายามปกป้องตัวเอง พยายามโยนความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่งบอกฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เธอมาว่าฉันทำไมเธอนั่นแหละที่เป็นอย่างนั้น หรือว่าเธอนั่นแหละที่ไม่ดี หรือว่าเออเธอก็ไม่ดีเรื่องอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะมีจะมีการแบบปกป้องตัวเองและการ blame อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อันนี้คือ defensiveness แล้วก็แบบมันเหมือนกับยอมรับไม่ได้อะรับรับคำ feedback จากจากอีกฝ่ายนึงไม่ได้นะคะ อันที่สามคือ contempt นะคะ contempt เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ criticism แต่มันจะแตกต่างกันยังไง contempt มันคือความรู้สึกว่า เราอยู่เหนือกว่านะคะนะเขาพบว่าเจอสิ่งนี้ในคู่รักที่ในที่สุดเราเลิกลากันไปไปต่อกันไม่ได้ก็คือความ contempt ความความ contempt เนี่ยมันจะมีสีหน้าที่ที่แสดงออกมาถึงความ contempt ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครเคยดูซีรีส์ Lie Don't Lie to Me หรือ Lie to Me นะนะคะ ซึ่ง Lie to Me เนี่ยมาจากเรื่องจริงนะ มาจากงานวิจัยในเรื่องของการวิจัย micro expression บนหน้าคนที่มันเป็นแบบเสี้ยววินาทีแล้วแบบถ้าเราจับเสี้ยววินาทีนั้นบนหน้าคนได้เราจะรู้ว่า emotion ที่เขารู้สึกคืออะไรนะคะ ซึ่งอลองไปหาเรื่องนี้มาดูสนุกมากๆ เพราะว่าเขาสามารถที่จะแบบ ในเรื่องเนี่ยคือเขาเอาเรื่องเนี้ยไปใช้กับเรื่องของการจับผู้ร้ายนะว่าแบบเอ๊ะผู้ร้ายก่อนที่จะเริ่ม commit crime หรือว่าก่อคดีเนี่ยถ้าเขามีหน้าตาแบบนี้หรือการแสดงออกแบบนี้เนี่ยแปลว่าเป็นคนผิดแน่เลยเป็นคนทำผิดแน่เลยอะไรเงี้ยนะคะหรือว่ามีความรู้สึกโกรธแค้นถึงขั้นจะไปฆ่าคนนี้ตายไหมอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งหนึ่งในสีหน้าที่เขาศึกษานะคะก็คือ emotion ของ contempt เนี่ยแหละนะคะซึ่ง มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนแบบ มันจะมีการยกปากขึ้นข้างหนึ่งนะก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะลองไปหาวิดีโอดูกันแต่ว่า contempt มันคือความที่รู้สึกเหมือนเรา superior คือเราอยู่เหนือกว่าแล้วมันมีความรู้สึกดูถูกอีกคนหนึ่งนะคะเขาก็ค้นพบว่า contempt นี่แหละนะคะก็เป็นเป็นอย่างที่สามที่พบในคู่ชีวิตที่เลิกรากันแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะและอย่างที่สี่ค่ะคือ stonewalling นะคะ stonewalling คืออะไร stonewalling คือลักษณะของการที่ คนใดคนหนึ่งหรือว่าคนทั้งสองคนในคู่ชีวิตในคู่รักในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ shut down นะคะ stonewalling ก็คือเหมือนคุณ กำแพงขึ้นรอบตัวคุณเลยอะค่ะแล้วก็ shut down แล้วก็ไม่คุยไม่สื่อสาร เมินเฉยนะคะ ซึ่ง stonewalling เขาพบว่าเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะเจอในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงแล้วเรื่องของ stonewalling จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ power นะคะคือเหมือนกับแบบต้องการที่จะ ได้ ได้อำนาจกลับคืนมา power มาเป็นของเราโดยการที่ฉันจะไม่พูดกับเธอนึกออกไหมคะฉันจะ ignore เธอฉันจะตั้งกำแพงเธอพูดอะไรมาฉันไม่สนใจฉันจะ shut down ฉันจะไม่คุยฉันจะไม่ตอบคำถามฉันจะ ignore เธอนึกออกไหมคะไม่สื่อสารไม่อะไรเก็บตัวหายไปเลยนะอันนี้คือเขาเรียกว่าการ stonewalling นะคะสี่อย่างนี้นะคะคือสิ่งที่ predict หรือว่าทำนายการเลิกราการหย่าร้างของคู่ชีวิตนะคะหรือคนที่เป็นแฟนมีความสัมพันธ์กันได้แม่นยำมากๆนะคะเพราะฉะนั้นลองกลับไปประเมินความสัมพันธ์ของตัวเองดูนะคะว่าเรากำลังมีสี่สิ่งนี้ไหมมีข้อใดบ้างนะคะแล้วก็รีบปรับแก้ไขนะคะรีบปรับแก้ไขแล้วเดี๋ยวไว้นิดาจะมาพูดในอีกวิดีโอนึงนะคะว่าสำหรับแต่ละสี่อย่างเนี้ยนะคะเราจะแก้ไขได้ยังไงนะคะเรา จะทำยังไงเพื่อไม่ให้สี่สิ่งนี้มันเป็นเหมือนยาพิษอะสี่สิ่งนี้มันเป็นเหมือนยาพิษในความสัมพันธ์ของเรานะคะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกเสพติดมากเวลาที่ คนทำไปนะคะเวลาที่นาโค้ชคนที่เป็นลูกค้านะที่เป็นมาเป็นคู่นะเป็นคู่รักคู่ชีวิตหรือแม้กระทั่งคนที่มาแบบมาคนเดียวไม่ได้มาเป็นคู่เนี่ยแต่เขาต้องการ fix ความสัมพันธ์ของเขาหรือว่าเขาต้องการค้นพบว่าเอ๊ะทำไม relationship ของเขามัน fail แล้ว fail อีกนะคะบางครั้งเราก็ค้นพบว่ามันมาจากสี่อย่างนี้แหละอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นแบบแฟนของเราเป็นคนทำหรือว่าเราเป็นคนทำกับแฟนก็ได้เงี้ยนะคะหรือทำด้วยกันทั้งคู่นะคะก็ ในเวลาที่มันยัง ยังสามารถที่จะพัฒนาแก้ไขได้ค่ะก็รีบรีบทำสิ่งนั้นซะ ห <laughs> รือรีบแก้ไขนะคะหยุดที่จะป้อนยาพิษให้กับความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะเพราะมันไม่เกิดประโยชน์แล้วก็สี่สิ่งนี้เนี่ยมันส่งผลต่อมีงานวิจัยรองรับนะคะว่าไม่ได้ส่งผลต่อแค่ความคิดจิตใจแล้วก็ทำให้ชีวิตรักของเราล้มเหลวแต่มันส่งผลต่อสุขภาพกายของเราด้วยนะคะแต่ละอย่างเนี่ยแสดงผลให้เห็นเป็นความป่วยทางด้านร่างกายที่ชัดเจนมากนะคะดังนั้นใครที่การกำลังกระทำหรือถูกกระทำหรือว่ามีสี่สิ่งนี้นะคะในความสัมพันธ์นะคะรีบแก้ไขเลยรีบเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับสี่สิ่งที่ทำลายและก็ทำนายการหย่าร้างนะคะทำทำทำลายความสัมพันธ์แล้วก็ทำนายการเลิกราและหย่าร้างนะคะในชีวิตคู่ค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันค่ะ